ต่อจากตอนเดิม สะพานห้วยตองจังหวัดเพชรบูรณ์ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ คลิปก่อนหน้ากดที่ playlist มุมล่างด้านซ้ายมือเพื่อดูคลิปก่อนหน้า เมื่อรถมาถึงช่วงทางโค้งลงเขาลาดชัน คนขับพยายามชะลอความเร็ว แต่ระบบเบรกกลับไม่ตอบสนอง รถทัวร์คันใหญ่พุ่งทะยานด้วยความเร็วที่ควบคุมไม่ได้ วินาทีแห่งความตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องดังระงม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป รถบัสพุ่งชนราวสะพานคอนกรีตอย่างรุนแรงจนทะลุออกไป รางเหล็กขนาดมหึมา ร่วงหล่นรู้สู่หุบเหวเบื้องล่าง ที่มีความลึกเท่าตึก ยี่สิบ ชั้น เสียงกระแทกดังสนั่นหวั่นไหว ตามมาด้วยความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัว ในความมืดมิดของก้นเหว ซากรถทัวร์แหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ข้าวของกระจัดกระจาย ร่างผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า ศพ ติดอยู่ในซากและกระเด็นออกมา การกู้ภัยเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่ง ท่ามกลางความมืดและความสูงชัน โศกนาฏกรรมครั้งนั้น ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในความทรงจำและร่องรอยบนสะพาน หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น ขอบคุณที่รับชมจนจบ ใครฟังมาถึงตอนท้ายแล้วคอมเมนต์ขอให้ถูกหวย